ตั้งแต่พูดแล้วตั้งแต่เก้าเก้าศูนย์ก็ได้มาเรื่อยๆนั่นแหละ
โอ้
บางทีก็สามตัวบางทีก็สองตัวบางทีก็บนล่างบางทีก็มาบนมาล่างบางทีก็มาพร้อมกันที่แหละ
โอ้ โอ้สุดยอดเลยนะครับผม ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับสอบถามแนวทางปู่จ่อยนะครับได้ยินมาว่าไปนอนที่วัดอาจารย์คมนะครับที่มีเลขเชือกนะครับเลขเชือกผูกคอเนี่ยนะครับผมปรากฏว่าฝันดีนะครับว่าเขาเอาลอตเตอรี่มาให้แล้วก็เลขจุดธูปอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมเราได้ยินคร่าวๆมานะฮะครับวันนี้ก็จะโทรสัมภาษณ์นะครับผมเพราะว่าอาจารย์โทรมาบอกว่าได้เลขแล้วนะฮะถูกมาเป็นประจำเลยนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะโทรศัพท์นะฮะพูดคุยกับอาจารย์จ่อยนะครับปู่จ่อยเรานะครับว่าจะมีแนวทางเลขเชือกหรือว่าเลขยังไงนะครับมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับอ่ะเขาเนาะ <laughs> ครับ
อ่าเจริญพร
ครับผมเป็นไงครับอาจารย์ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับผม
ไปไปอยู่หม่องเพิ่นลง YouTube แหล้ว
ฮะ
ไปอยู่หม่องเพิ่นลง YouTube ว่าหั่นเด้
โอ้ไอเชือกเชือกผูกคอนั่นเหรอครับ
แม่น
โอ้อยู่ที่ขังเลยครับปู่
ไม่เพิ่นก็สิขังตัวเพิ่นเอาไว้ในศาลพุ่นเนาะ
บ้า
<laughs>
โอ้ <laughs> เป็นไงครับเชือกเลขเชือกมามาบอกเลขไหมครับปู่ครับ
บ่เพิ่นบ่ทันได้มาดอก
โอ้เมื่องวดที่แล้ว
โอ้เรียกเกี่ยวเพิ่นเพิ่นก็เอาไว้ถ้าเฮ็ดน้ำมนต์ต่างหากเด้อันนี้บ่ได้เกี่ยวนำข่อยเนาะ
โอ้เลขเลขของพระอาจารย์เป็นแบบไหนครับผม
โอ้ปานข่อยสิมานี่ว่าฝันอยู่
ครับฝัน
มันหักฝันว่าเขาลอตเตอรี่มาให้สองใบ
ครับผม
ก็เห็นอยู่ดอกว่าเลขท้ายมันแต่ตัวหน้ามันบ่เห็น
ครับ
เพราะว่ามันถูกกระซั่น
โอ้ผีเหรอครับปู่
มันจักมันไผแล้วโดยมากสิแม่นบ่แม่นผีดอกสิเป็นคนเป็นแต่ผู้เอามาให้บ่ฮู้บ่รู้จัก
โอ้โอ้
ฝันมื้อก่อนนี่หวะคืนก่อนนี่หวะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อาจารย์ยังไปธุดงค์อยู่ไหมครับผม
ก็บ่ได้ไปแล้ว
โอ้กลับกลับมาอยู่ตรงที่เชือกผูกคอเลยใช่ไหมครับ
หือตอนนี้ก็นอนอยู่นี่แหละเนี่ย
โอ้ <coughs> แล้วไอ้ไอ้เนี่ยครับไอ้งวดงวดที่แล้วนี่ถูกตัวไหนครับผม
เอ้าก็ทั้งสี่สามทั้งเก้าห้านั่นล่ะ
ว่า ไป ไป ไปเอามาจากไหนครับ
อ๋อไปปฏิบัติธรรม
ครับ
อืมก็เพิ่นเฮ็ดเลขมื้อนั่นสวดอีหยังบุเพิ่นก็เลยเฮ็ดเลขก็เฮ็ดเลยเฮ็ดน้ำมนต์มันก็เลยออกมาตัวนั้นล่ะสี่สาม
โอ้ เลขขันน้ำมนต์
เออบ่แม่นบ่แม่นขันในองค์องค์มังกรหมดแหละ
โอ่งมังกรเลยเหรอครับ
<laughs>
<laughs>
เขียนข้างปากเฮ็ดคือคือเฮ็ดอยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะมื้อไอ้กฐินนั่นล่ะ
โอ้ โอ้ ครับผม ครับผม
ก็เลยได้กันตัว
อืม ครับ อาจารย์ อาจารย์ทำขันน้ำมนต์หรือยังครับ งวดนี้ครับ
บ่บ่บ่ได้เฮ็ดขันน้ำมนต์โดยมากของข่อยบ่ค่อยได้เฮ็ดน้ำมนต์ดอกข่อยมีแต่ฝันเอา
โอ้ ฝันว่า
ถ้าเพิ่นอยากให้เพิ่นก็
ฝันว่ามีคนเอาลอตเตอรี่มาให้เนี่ยเหรอครับ ปู่ครับ
แม่นมื้อก่อนคืนก่อนน่ะ
โอ้ เห็น เห็นเป็นเลขท้ายเลย
มื้อวันพระ มื้อวันพระนั่นบ่แม่นบ่แม่นบ่มื้อวันพระ
วันก่อนวันพระ วันพระครับผม
เอ๊ะสิแม่นตัว
อืม ก็คืองวดที่แล้วแตกบนล่างเลย
เพราะว่า ถ้าถือซุงวดหลาก็เขาบ่ได้ใส่ใจเขาก็บอกแล้วเขาก็ทิ่ม
หือ เขาถูก
เขาซุงวดหลา
แม่ออกแม่ขาวนี่ถูก ถูกกันเยอะเลยเหรอครับปู่
โอ้ยเขาบ่ได้สนใจดอก
โอ
เพราะว่าอย่างที่มันต่ำเขาเลขเขาเนาะ
้ ครับ มัน มันตัง มันตามกับเลขดังเหรอครับผม
เขาก็เลขเก้าห้าเด้
อ๋อ
ก็ก็สี่สามนั่นเด้
เออ
แต่เขาเจ้าก็ได้อยู่ดอกเขาเจ้าซื้อลอตเตอรี่เอา
ครับผม อา อาจารย์ถูกมากี่งวดแล้วครับผม ขอโทษนะครับ
มันถึงก็เลขแล้วข่อยบ่ได้ซื้อไง
ถือแต่เลข <laughs> โอ้ กี่ กี่งวดแล้วครับปู่ครับ
ตั้งแต่พูดแล้วตั้งแต่เก้าเก้าศูนย์ก็ได้มาเรื่อยๆนั่นแหละ
โอ้
บางทีก็สามตัวบางทีก็สองตัวบางทีก็บนล่างบางทีก็มาบนมาล่างบางทีก็มาพร้อมกันที่ละ
โอ้ โอ้ สุดยอดเลยนะครับผม ถ้าเกิด เอฟ ซี ขอเบอร์อย่างเงี้ยได้ไหมครับปู่ครับ
เอาอยากได้เยอะบ่เบอร์ข่อย
อ้าว เผื่อ เอฟ ซี ได้โทรหาเนาะ
บ่ข่อยบ่อยากให้นะมันสิออก
อุ ฮะ มันสิออกจั่งใดครับ
เอางวดก่อนเขามาขอเบอร์ข่อยมันออกเจ็ดเก้าเนี่ย
<laughs> โอ๊ย งวด งวดนี้เขาจะได้โทรหาครับอาจารย์ครับผม <laughs> มันจะออก เจ็ดเก้า แสดงว่าเลขท้ายของอาจารย์ เจ็ดเก้า เหรอครับ
เอากับเบอร์ที่ข่อยโทรเข้าหาเจ้าอันเนี้ย
โอ้ ครับผม ครับผม อืม
ถ้าเจ้ามาขอเบอร์ว่าเมื่อไปเขาปริวาสบ่
ครับ
เออก็เลยจดให้ก็เลยบอกว่าบ่ได้ให้เลขเด้อข่อยว่าดันมาออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
โอ้ ครับ แล้วทีนี้ขอย้อน ขอย้อนกลับนะครับพระอาจารย์ครับ อ่า ย้อน ย้อนถามว่าที่เขาเอาลอตเตอรี่มาให้เนี่ย ตัวไหนครับพระอาจารย์ครับผม
เอาเอาตัวข่อยกับตัวคือกันเด้อ
ครับผมเป็นแนวทางครับ
อืมเพราะว่าเพราะว่าข่อยก็บ่บ่ได้เห็นนำเขาเนาะเขาเป็นผู้เอามาให้ข่อยก็จิว่าตามเขาตัว
ครับผม ครับผม
เพราะว่ามันหยังล่ะเลขออกแล้วสองมันถืออยู่มันถืออยู่สองตัวแต่มันเขาเบิ่งในลอตเตอรี่มันมีสามตัว
ครับ
มันหยังล่ะห้าศูนย์สามบ่
โอ้ ห้า ศูนย์ สาม โอ้ ห้าศูนย์สาม โอ้ เลขสวยนะครับผม
น้องบ่จักแล้ว
โอ้ ตัดเล่นเอาเนาะพระอาจารย์เนาะ
ไปเลี้ยว ไปแล้วแต่ตัวคันคันอยากได้หลายคันมันมาสามตัวก็ดี
ครับ
เออคันมันมาสองตัวก็ตัดเอาตัว
ไม่ใช่เจ้าของเชือกมาบอกเหรอครับพระอาจารย์
บ่ก่อนข่อยสิมาหม้องนี้ล่ะ
อ้อ โอ้ แสดงว่าอาจารย์
ก่อนข่อยสิมา
แสดงว่าอาจารย์ยังนอนอยู่ตรงที่เชือกเลยใช่ไหมครับนี่
ฮะ บ่ข่อยนอนอยู่ที่ทางทางเข้าทางหน้าวัด
โอ้ แต่ แต่ แต่ก็เป็นวัดที่ เก็บเชือกผูกไว้เนาะ <chuckles>
อืม
โอ้ เป็นตาหลอนเนาะ
โอ้ยมันจิมาหลอนหยังอันที่ข่อยนอนอยู่นี่เสาแปดต้นไม้ตะเคียนเบิดเลยเด้
โอ้ โอ๊ย ต้นนั้นแม่นนะครับพระอาจารย์ครับ เข้าทุกงวดเลยนะครับ
มีแล้วไปนั่น
ครับ
คนหัวลุกเลย
โอ้ มี มีชุดเดียวนี่แหละครับผม ห้าศูนย์สาม นี่แหละครับ
อันนั้นเรียกฝันข่อยเมื่อวานข่อยมามาฮอดข่อยก็เลยจุดธูป
ครับ
มันเป็นอีหยังวะแปดแปดศูนย์นี่แหละ
อ๋อ นี่เลขธูป แปดแปดศูนย์
แม่น
อืม
มันก็ยังอยู่เนี่ยเขาจุดแต่เมื่อวานก็ยังอยู่คือเก่าเนี่ยบ่ทันได้ล้มบ่ทันได้ล้มอยู่นี่
ครับผม
โอ้
ครับ ทีนี้เผื่อ เอฟ ซี อยากโทรหาครับผม พระอาจารย์มีเบอร์ที่จะโทรหาไหมครับ
เออโทรหาเจ้าแล้วเจ้าก็ให้เพิ่นตัว
อา อา อาจารย์บอก บอกนี้เลยก็ได้ครับผม
เอา
บางทีผมรับสายไม่ทันอย่างเงี้ยครับผม ไม่ค่อยได้รับสาย
บอกเบอร์ใหม่ครับว่า
เอาโลดครับ <chuckles>
เขามีสองเบอร์พุ่นนี้
ครับ เบอร์ เบอร์ที่รับสาย เอฟ ซี ได้ครับผม
รับได้เบอร์ทั้งสองเบอร์ล่ะ
ครับ เบอร์ เบอร์อะไรครับผม
เอาศูนย์แปดเก้า
ครับ
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
ครับผม
สี่สี่สามเจ็ดเก้า
สี่ สาม เจ็ด เก้า นะครับ
ระวังระวังดีๆนะเบอร์โทรศัพท์ข่อยมันก็ยังได้
สามเจ็ดเก้าเหรอครับปู่
ไม่บ่แน่แล้ว
<laughs>
<laughs> ตั้งแต่งวดก่อนก็ให้เขาเขามันก็ยังออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
โอ้ ปู่จ่อยนะครับผม ปู่จ่อยเนาะ
แม่น
ครับ ปู่จ่อยนะครับผม วันนี้ก็โชคดีนะครับผม วันนี้ได้มาขอแนวทางนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะทำพิธีแต่ละอย่าง ปู่ต้องมีการยกครูนะครับ ตามกำลังศรัทธาใช่ไหมครับปู่ครับ
บ่อันนั้นครูข่อยก็เฉพาะส่ำนั้นล่ะ
โอ้ ครับผม เอา
บ่แม่นว่ามาสิบคนกันจะเอาสิบคนมันบ่แม่นเด้
อ๋อ ก็คือว่าค่า ค่าครูเท่าไหร่ครับ เวลาที่เราดูดวง ดูขอเลขอย่างเงี้ยครับ พระอาจารย์ครับ
มันยกเที่ยเดียวแล้วเลยนะ
โอ้ ครับผม สมมุติว่า เอฟ ซีอยากจะมา
นี่
เอฟ ซี อยากจะมายกครูขอเลขอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
มันมากับมันเอาก็เอามายกน้ำข่อยก็ได้
โอ้
แล้ว
โอ้ ครับผม เอา เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรให้เอฟ
เดี๋ยว
ซี โทรหานะครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
ถ้าอยากให้ดีอันผู้ที่เอาเลขไปก็ยกคู่ไว้ก็ได้มันบ่มีหยังหลายดอกก็มีแค่ขันห้ากับยาสูบ
โอ้
สองสิบสองหนึ่ง
ครับผม ครับผม
เออแล้วก็เงินยี่สิบเก้าบาทก็เท่านั้นแหละ
ครับผม อันนี้คือครูเอาเลขใช่ไหมครับผม
ผู้ข่อยว่ามันคู่เอาเลขเด่น
เอา <laughs> ครู อ๋อ ใคร ใครที่ได้เลขไปต้องยกครูใช่ไหมครับ
อันก็แล้วแต่เพิ่นเว้าให้ฟัง
อ๋อ มัน มัน มันถึงจะแม่นเหรอครับ พระอาจารย์ครับ
ก็สิบ่ซั่นบ่
โอ้ อันนี้เป็นความรู้นะครับผม เป็น เป็น เป็นความรู้นะครับ ให้แอดมินได้ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังเนาะ
บ่แม่นว่าได้เลขไปแล้วก็โอ๊ย
ครับ
บ่ยกขันยกคู่ให้เพิ่นมันก็ห่วย
อืม
แม่นแม่นซี้ให้เพิ่นก็ยังยังยังบ่เอาอยู่นะ
โอ้ มัน มี มี มีอะไรบ้างครับ พระอาจารย์ครับผม
เอาก็ดอกไม้ธูปเทียน
ขันห้าใช่ไหมครับ
เออขันห้าก็แล้วก็ยาสูบซองสีแดงซองหนึ่งเงินยี่สิบเก้าบาทก็จุดธูปเก้าดอก
ยี่สิบเก้า อืม บอกเลขหรือเปล่าครับนี่ ยี่สิบเก้า บาท <laughs>
มันก็มีแค่นั้นแหละแค่ที่จริงมันก็แค่ร้อยกว่าบาทนึง
ครับผม ครับผม เอา เอฟ ซี สามารถเอาไปลองทำดูได้นะครับเนาะ เผื่อฝันดีนะครับผม ก็เป็นแนวทางนะครับ
ที่ ที่เอาที่ฝันแล้วแล้วขันยกขันยกคู่ขึ้น
จะฝันดีเหรอครับ
ไม่ก็แล้วแต่แล้วหาหาแต่เพิ่นไปบอกฮอดหม่องหมดแล้ว
โอ้ ครับผม <laughs> ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่จ่อยนะครับ หลังจากที่ไปธุดงค์นะครับ มาที่วัดอาจารย์คมนะครับผม แล้วก็ได้ตัวเลขจากเชือกผูกคอนะครับ ห้าศูนย์สาม เข้าลอตเตอรี่มาให้นะครับผม แล้วก็ แปดแปดศูนย์ นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ